โอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนชาวเกมเศรษฐีทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องลุ้นของเทพนะครับก็คือเกมเศรษฐีเนี่ยเขามีกิจกรรมนี้มาให้เราเล่นใช่ไหมคนที่เวลต่ำกว่า100นะครับก็จะได้ quest นี้มาตอนนี้ผมก็ทำถึงภารกิจที่5แล้วนะครับก็ได้เป็นกล่อง dark ที่ดีที่สุดมากล่องหนึ่งนะครับแล้วก็ได้เป็นกล่องลุ้นตำนานที่ดีที่สุดมากล่องหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีหลาย ID เลยนะครับมาเปิดดูซิว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับแล้วเราจะได้อะไรดีๆบ้างที่จริงของข้างในเนี่ยมันสามารถกดดูได้เลยนะครับก็คือเข้ามาที่หน้านี้มันก็จะมีให้ดูนะครับ2กล่อง นี่ของรางวัลก็ตามนี้แล้วกดดูข้างในได้นะก็มีจี้เทพๆก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ส่วนจี้ข้างล่างก็ไม่ถือว่ากากนะมันถือว่าพอใช้ได้นะครับเอาไปเล่นแก้ขัดได้อยู่นะส่วนการ์ดตำนานนี้ก็ตามนี้เลยนะครับวันนี้เนี่ยผมไม่หวังอะไรมากนะครับขอไม่ซิริอุสก็ออโรราก็พอแล้วนะครับอันนี้ไม่ขอเยอะนะตามนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรดีๆจากการเปิดกล่องหรือเปล่านะครับและหลังจากเปิดเสร็จเดี๋ยวเรามาพูดถึง skill ของสปาร์กี้แฟรงกี้กันต่อนะครับหลังจากที่เราค้างคาไว้เมื่อวานนะและเดี๋ยวผมไปหารวมการ์ดต่อด้วยนะครับหวังว่าเราจะปิด EVO ได้วันนี้เลยเดี๋ยวก็ไปรอลุ้นกันนะครับมาเริ่มกันที่เปิดกล่องตำนานกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรเด็ดๆไหมนะครับ มาขอดวงดีก่อนไปรวมการ์ดหน่อยโอ้โหตำนานคาเมนนะครับ แคสซี่อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเล่นได้ แต่ว่าเราอยากได้ร่างดำมากกว่านะแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ Immortal Carmen มากล่องจี้ดาร์ก โอ้โหเกือบสุดตารางเลยนะครับมาต่อที่ ID ต่อมาเลยนะครับเมื่อกี้ก็ถือว่า ได้ของแก้ขัดมานะยังไม่ใช่ของเด็ดสักเท่าไหร่ โอ้โหไนกี้ตัวนี้น่าจะสุดตารางเลยนะครับแต่แน่นอนมันก็เล่นได้อยู่นะ การตำนานก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ ถ้าไม่ได้มีการอะไรเลยได้พวกนี้มาก็ถือว่าโอเคโอ้โหอันนี้ก็แก้ขัดได้อยู่นะครับโดน Dimension เพชรแจมไปกันต่อเลยต่อนะครับ จัดมา ออโรรา โอ้โหไนกี้อีกแล้วเหมือนจะออกดีสุดแล้วนะไนกี้เพราะว่ามันอยู่ท้ายตารางเลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมนะเหมือน ID เมื่อกี้เป๊ะ มาเถอะพี่ โอ้โหยังเป็นไนกี้อยู่นะโอ้โหครั้งแรกเราเปิดยังไงให้ได้ Immortal Carmen วะ หลังๆมันสุดตารางตลอดเลยนะ โอ้ไอ้ก็ยังได้ ไอ้ตัวเดิมผมเพิ่งรู้อะไรนะมันกดข้ามได้ไอชิบหายโอ้โหเราก็รอลุ้นอยู่ หุ้ยแชร์มินเหรอ โอเคนะครับ ถือว่าเราดีใจที่ไม่ได้ตัวซ้ำจัดไป มันกดข้ามได้โอ้เราก็รอตั้งนานโอ้ เยี่ยมนะครับก็ลอยฟ้าในประเทศอันนี้เป็นจี้ที่เล่นได้เลยนะในทุกวันนี้มันก็ยังเล่นได้อยู่นะจ๊ะถ้าหน้าจอมันบั๊กๆก็ขออภัยด้วยนะผมรู้สึกว่าโปรแกรมเล่นของผมอ่ะมันบั๊กอะไรก็ไม่รู้นะ ภาพมันจะกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะอ่ะไนกี้เหมือนเดิม โอเคยังเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อุ้ยเอลลินว่ะอันนี้ก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ มาหมวกท้องฟ้าต้องมาแล้วแหละ โอ้โหอันนี้อีกแล้วของฮิตจริงๆซิลิอุสต้องมาแล้ว เหมือนเดิมโอ้โหรู้สึกว่ากดข้ามมันจะได้ของดีกว่าป่าวะ อ้าวราชาที่อยู่ในไอ้เกาะลอยฟ้านี้ดี โอ้เอลลินตัวซ้ำนะครับเคยได้แล้ว โอเคไอ้นี่10รอบแล้วนะไอ้บัตรเชิญเนี่ยยังไม่รู้สึกว่าได้อะไรคุ้มๆเลยนะครับ เอลลิน ไอ้บัตรเชิญนี่ โอ้ก็ยังเป็นไนกี้อยู่นะครับแต่กล่องจี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะได้บัตรเชิญยังไงไม่รู้อะนั่นไงกูว่าแล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะครับตัวที่เราต้องการก็ยังไม่ออก เอ้ามาเรียมาเฉยว่านะครับแต่เล่นไม่ได้นะตัวนี้นะ โจมตีอย่างช้าเลยนะครับ โอเคโดนก๊อปปี้ไดเมนชั่นเพชรเหมือนเดิม โอ้ยไนกี้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ไปจัดไป โอ้ยเอลลิน คือ ID นี้มีเอลลินแล้วนะครับโอ้โหอันนี้กากกว่าอันเมื่อกี้อีกนะครับเป็น Dark Super Dimension ธรรมดานะมี2 skill นะครับไอ้เมื่อกี้ยังดีนะมี3 skill มาสุดท้ายแล้วนะครับขอเปิดกล่องจี้ก่อนแล้วกัน ไอ้นี่อีกแล้ว จัดไปตำนานซิลิอุส โอ้ พระว่าโอ้โหเพิ่งมาออกสุดท้ายนะครับถามว่าดีไหมก็พอเล่นได้อยู่นะครับ ในดียังไม่มีพอดีเลยนะครับ ได้อยู่นะแต่ใจจริงอยากได้ออโรราหรือไม่ก็ซิลิอุสจบแล้วนะความหวังของเรา วันนี้ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับมาเดี๋ยวมาต่อที่การรวมเลยนะครับเมื่อวานเราอัพไอตัวใหม่ไปเนี่ยเวล10นะครับมันไม่คูณไม่อะไรเลยนะมาเดี๋ยวเรามาหารวมเพิ่มนะครับว่า จะได้ขวดอีกไหมนะครับอัตราการออกขวดเนี่ยผมไปดูมาแล้วในประกาศนะมันโอกาสออก 20% นะครับและไอ้2เกลือเนี่ยอย่างละ30กว่าเปอร์เซ็นต์นะโอ้โหก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรขวดมันโอกาสออก20ก็มีโอกาสอยู่นะครับ เยี่ยมมันต้องอย่างนี้ ได้แล้วขวดหนึ่งนะครับเราขาดอีกประมาณ5ขวด ขออีกขวดโอ้โหเอ้ยแมงเกลือ ชิบหาย เพิ่งได้ขวดเดียวนะครับ ถ้าไม่พอเดี๋ยวผมว่าจะไปหามาเพิ่มนี่ไงดูทรงน่าจะได้หาเพิ่มว่ะ 20% ต้องออกบ้างแหละ โอ้โห อย่าบอกนะกูรวมประมาณ5-6 คู่นี่ได้ขวดเดียวเนี่ย โอ้จบแล้วท่านผู้ชม จบแล้ว อ่ะคู่สุดท้าย อุ้ย สกอร์เปียนออกมาเฉยว่ะนะครับเป็นร่าง EVO นะ ก็โอเคนะครับแต่เราไม่ได้อยากได้สกอร์เปียนไงครับเราอยากได้การ์ดวัตถุดิบมาอัพมันให้เต็มเนี่ย ก็ได้เพิ่มมาขวดหนึ่ง โอ้โหถ้าติดคลิก็17นะครับเวล17อ่ะลองดูดิ คูณนะครับเวล17ไอชิบหายขาดอีก ประมาณ4ใบอะครับ 3-4 ใบ เดี๋ยวไปหารวมเพิ่มนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ใหม่นะครับก็คืออุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันทำงานยังไงมันใช้อะไรได้บ้างจากที่ผมได้ลองเล่นดูนะครับไอ้ skill นี้เนี่ยลองเล่นในร่าง Little นี่แหละนะครับ skill นี้เนี่ยมันจะแสดงผลอยู่2 step นะครับ step แรกเนี่ยคุณต้องทำการอัญเชิญอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าก่อนนะโดยการตกพื้นที่ของฉันก่อนอื่นคุณต้องมีเมืองก่อนนะครับอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าเนี่ยจะสร้างก็ต่อว่ามีเมืองเรานะครับมันเหมือนกับการสร้างเงาอ่ะคุณเคยเล่นตัวที่มันมีเงาไหมเราตก landmark เพื่อสร้างเงานะครับไอเนี่ยเล่นคล้ายๆกันก็คือตกพื้นที่ของฉันไม่ว่าจะเป็น3หลัง2หลังเลยอะไรก็ตามนะครับมันจะสุ่มสร้างอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าที่บ้านเรา1ที่นะครับส่วน step ต่อมานะครับถ้าใน map เนี่ยมีอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าของเราแล้วนะครับเมื่อเราเริ่มทอยนะครับเริ่มทอยลูกเต๋าอ่ะก็คือก่อนที่เราจะทอยนะครับไอ้ skill อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำการให้เราเลือกย้ายไปยังอุปกรณ์ที่ มีใน map นะครับมีกี่ที่เราก็เลือกลงได้เท่านั้นแหละนะครับตามอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าที่อยู่ใน map เมื่อเราเลือกเสร็จเนี่ยมันจะทำการย้ายนักอัญเชิญไปนะครับ skill นี้ไม่ติดเนรเทศนะจะทำการย้ายนักอัญเชิญไปยัง อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าของเรานะครับและเมื่อทำการย้ายนะครับมาตกยังอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าเนี่ยจะทำการชาร์จโล่2ขั้นทันทีนะครับ skill นี้เนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเราจะจัดเซตโล่ไปหรือไม่นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไม่ต้องเอาจี้โล่ไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันชาร์จไหมนะซึ่งผมลองแล้วมันไม่เกี่ยวกับเอาจี้โล่ไปหรือเปล่านะมันชาร์จให้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องจัดเซตที่มีโล่ไปก็ได้นะถือว่าประหยัดช่องได้อยู่นะและ skill นี้เนี่ยยัง combo กับ skill Dimension ได้ด้วยนะครับอันนี้ผมก็ลองดูแล้วมันก็สามารถเล่นได้นะแต่ร่าง Little เนี่ยยังไม่ได้โชว์ step ที่ combo กับย้ายฟองให้ดูนะเพราะว่าตัวเนี้ยมันตัดย้ายฟองออกถ้ามีร่าง EVO ก็จะดีกว่านี้นะครับอันนี้ผมก็ตั้งใจทำ EVO ที่สุดแล้วมันได้ 17% ก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไปหารวมต่อนะให้มันได้30แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้พามาดู skill คร่าวๆนะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้นไปเดี๋ยวผมไปสร้างห้องเล่นกับ ID ตัวเองแล้วกันมาเราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น ID ผมเองนะเอามาทดสอบ
จะได้เล่น
skill เฉยๆนะครับ
เย้
เราก็ได้เล่นเป็นคนแรกเลยนะ
ทอยลูกเต๋าเลย
มาเริ่มแรกนะครับเราก็ไปหาสร้าง land ก่อน เราต้องใช้ step แรกก่อนนะก็คือสร้างอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าให้ได้ โดยต้องมีเมืองนะจ๊ะ อันนี้ผมไม่ได้เอาจี้โล่มานะเดี๋ยวผมโดดไปแถว C ให้ดู ไม่ได้เอามาจี้โล่มานะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ชาร์จโล่ผมจะโดดลงให้ดูก่อน เห็นไหมไม่ชาร์จโล่นะแต่เมื่อกี้เห็นอะไรไหม landmark เรานะทำการสร้างอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าแล้วนะนี่ มันทำการสร้างเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวผมค่อยว่ากันแล้วกัน Dimension
ตกพื้นที่พิเศษ
ผมจะเลือกลงตรงนี้ เห็นไหมครับที่ landmark เรามีอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าอยู่คราวเนี้ยถ้าเรากดกากบาทตรงนี้นะเป็นการจบการทอยแรกมันจะทำการย้ายเครื่องช็อตไฟฟ้าทันทีนะ นี่นะครับ 100% เลยถ้ามีอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าเราก็โดดไปและชาร์จโล่2ขั้นนะครับ เรียบร้อยเป็นไง ในเซตไม่มีโล่นะครับ มาสร้างให้เลยประมาณนี้
โปรดเลือกพื้นที่
จัดโอลิมปิกไป สร้างอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าใหม่เลยนะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวผมหาสร้าง land เพิ่ม ตัวเนี้ยมีอะไรเล่นค่อนข้างที่จะเยอะนะผมมองว่าอย่างนั้นนะ
ตาฉันแล้ว
คราวนี้เนี่ย เราก็ทอยต่อเลยครับเอ้ยเราทอยไปกี่ทีแล้ววะอ๋อเพิ่งทีเดียว12ไป
Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ
คราวนี้ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามันไม่ใช่เริ่ม turn นะครับ ถ้าผมกากบาทมันจะเป็นการจบการทอยครั้งที่2ใช่ไหมเมื่อจบการทอยนะครับเริ่มทอยใหม่มันจะย้ายใหม่เห็นไหม มันไม่ใช่ skill เริ่ม turn นะครับมันเป็นแบบเหมือนทุกโอกาสการทอยอ่ะ ก็มีโอกาสออก3ครั้งเลยนะครับ ขอแค่คุณสร้างไอ้เครื่องช็อตไฟฟ้านี้ไว้อ่ะ คุณ combo รัวๆเลยนะ อันนี้คือโชว์ skill อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้านะครับและมันไม่ติดเนเทสด้วยนะครับนอกจากว่า คุณใช้ไอ้เครื่องช็อตไฟฟ้าเสร็จแล้วคุณ dimension ไอ้ skill dimension เนี่ยมันจะติดเนเทสนะครับแต่อันนี้มันเป็นการย้ายนักอัญเชิญ นะครับประมาณนี้
5สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้นะครับ
เลือกพื้นที่
จังหวะนี้ก็ไม่ได้ย้ายอะไรแล้วเพราะเราหมดทอยแล้วนะครับ นี่ก็จบ turn เราคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทอยขี้อีก ID หนึ่ง
3
ตอนนี้เนี่ยใน map อะมีอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าอยู่1ที่นะครับหรือ2วะ2นะครับไอ้นี่บัง3ดิไอชิบหายตาทัว ผมกดกากบาท
ตาฉัน
เมื่อเริ่ม turn นะครับเมื่อเริ่ม turn ทอยต้องพูดให้ถูกนะเราสามารถเลือกย้ายไปยังอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าได้นะครับเลือกได้เฉพาะที่มีอุปกรณ์นะผมจะโดดไปนี่นะครับ ประมาณนี้
โปรดเลือกพื้นที่
ตอนนี้คุณจะ combo อะไรก็ combo ไปเลยนะครับ ย้าย dimension ก็ได้นะ
พื้นที่พิเศษ
อันนี้คือยังไม่ได้เริ่มทอยเลยนะครับ
รดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
สมมติเราโจมตีเขาผมว่าประมาณนี้เขาก็น่าจะตายแล้วนี่คือเริ่มการทอยที่1นะครับเมื่อกี้เป็นแค่แบบ skill เริ่ม turn นะอันนี้ก็คือทอยครั้งแรก
Double 2
คราวนี้ผมไม่อยากทำอะไรผมโชว์ให้ดูว่า มันไม่จำเป็นต้องทำอะไรก็ได้นะครับเริ่มการทอยใหม่เห็นไหม ก่อนจะเริ่มการทอยครั้งที่2มันก็โดดใหม่นะครับสมมติผมโดดมาโจมตีฝ่ายตรงข้าม
โปรดเลือกพื้นที่ เปิดพิธีมอบรางวัล
ประมาณนี้เลยผมว่าตัวมันค่อนข้างโอเคนะเล่นมันอยู่นะ เป็น skill ใหม่นะใช้ step เล่นค่อนข้างที่จะผมว่าเยอะอยู่นะครับการวางเมืองอะไรก็สำคัญเหมือนกันนะตัวนี้นะ
ยอด
โชว์ประมาณนี้ครับหวังว่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะ คือผมก็ไม่มีร่าง EVO มา
ยอดนักลงทุน
รีวิวให้ดูแบบชัดๆนะว่ามัน skill combo เป็นไงนะครับแต่ถ้าคุณทำเวอร์ชั่นเต็มมามันจะมี skill ย้ายฟองมาด้วยนะครับซึ่ง combo โหดกว่าเดิมมันไม่ติดเนเทศอ่ะการย้ายโดยใช้อุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นการย้ายนักอัญเชิญนะเป็นย้ายตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเดานะผมว่าผนึกเคลื่อนย้ายไม่น่าจะเอามันอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นการย้ายนักอัญเชิญปกติผนึกเคลื่อนย้ายมันกันย้ายนักอัญเชิญไม่ได้นะเป็นการอัญเชิญตัวเองนะไม่ใช่อัญเชิญฝ่ายตรงข้ามมันเป็นการย้ายตัวเองให้นึกถึงแชร์มินนะครับแชร์มินมันเป็นการย้ายนักอัญเชิญแล้วก็ของแกะนะครับแกะมันเป็นทั้งย้ายนักอัญเชิญตัวเองแล้วก็ย้ายนักอัญเชิญเขาอันนั้นก็จะพิเศษหน่อยนะครับแต่ผมพูดถึงผนึกเคลื่อนย้ายไงนะถ้าโดนผนึกเนี่ย skill นี้ก็ยังคงย้ายได้อยู่นะครับแต่ถ้าเป็นขี่ฟองนะครับถ้าโดนผนึกแล้วมันก็ขี่ฟองจะไม่ออกนะครับตัวนี้ก็มีลูกเล่นเยอะดีนะครับขี่ฟองก็ไม่โดนเนเทศไอ้ย้ายอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าก็ไม่ติดเนเทศนะครับแถมไอ้ skill ย้ายเนี่ยมันยัง combo กับ dimension ได้ด้วยนะครับก็โอ้โห ผมว่าถ้า ไม่เจอตัวที่มันแก้ทางมันน่ะน่าจะเล่นสบายเลยนะทอยคน2นี่โจมตีโหดเหมือนกันนะคราวนี้มาพูดถึง costume ของมันนะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่า costume โดดเริ่ม turn ของมันเนี่ยทับกับ skill ช็อตไฟฟ้าไหมนะครับอันนี้คือความคิดส่วนตัวของผมนะผมยังไม่ได้มีโอกาสจับมาเล่นเหมือนกันนะครับใครที่ปิดตำนานคอร์ส1มาแล้วเนี่ยลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะว่ามันเป็นยังไงนะแต่ส่วนตัวความคิดผมอะ ไอ้ skill ของมันอะที่เป็น costume นะมันเป็นการโดดเริ่ม turn แต่ไอเนี้ยมันเป็นเริ่มการทอยนะครับผมเลยคิดว่ามันไม่น่าจะทับกันโดดเริ่ม turn เสร็จก่อนเมื่อเริ่มทอย skill นี้ก็น่าจะออกตามนะครับอันนี้คือเท่าที่ผมจินตนาการดูนะครับถ้าใครปิดมาลองเล่นแล้วนะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ส่วนตัวที่แก้ทางมันนะครับณตอนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้จับตัวเต็มของมันนะครับแต่ก็พอจะเห็นภาพแล้วว่ามันน่าจะแพ้ตัวสไตล์ไหนนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะแพ้ตัวประเภท blossom นะครับพื้นที่ blossom อ่ะเพราะว่าตัวเนี้ยมันจำเป็นต้องโดดไปเล่นในแถวฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วมัน มันลบพื้นที่ได้แค่ในแถวตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ปรโลกหรือโอลิมปิกเนี่ย มันก็ต้องมีเมืองในแถวนั้นก่อนนะมันถึงจะทำการลบเอฟเฟกต์พื้นที่และโจมตีได้แต่ถ้าเจอบอสซัมหรือไม่ก็ซิลิอูสเนี่ย วางพื้นที่ในแถวไว้จนเต็มนะครับตัวนี้เนี่ยมันน่าจะข้ามไปโจมตีในแถวได้ลำบากนะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นอ่ะมันโดดทับไม่ได้นะถ้าทับก็คือเป็น landmark ของฝ่ายตรงข้ามเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับถ้าไปเจอตัวสไตล์ที่มีพื้นที่แบบบอสซัมหรือซิลิอูสนะครับก็น่าจะโจมตีลำบากอยู่มันเป็นตัวที่โจมตีในแถวไงเวลาเจอแบบพวกบอสซัมหรือซิลิอูสกลางพื้นที่ในแถวอย่างเงี้ยมันก็จะข้ามไปโจมตีลำบากนะครับอาจจะต้องใช้วิธีดูดขอบขอบเอานะครับเล็มขอบ ค่อยๆดูดมันมานะครับก็น่าจะได้อยู่แต่ถ้าเล่นด่านแม่มดก็ไม่น่ามีปัญหานะครับก็สามารถใช้ด่านเนี่ยลบได้เลยนะครับและโดดไปเล่นในแถวได้เลยอันนี้ก็อยู่ที่ step นะครับแต่ถ้าไม่ได้เล่นด่านแม่มดเนี่ย ก็อาจจะลำบากนะถ้าเจอตัวประเภทนี้นะส่วนตัวอื่นนะผมว่า ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าทอยคน2เนี่ยตัวนี้ก็อย่างที่เห็นไปมันโจมตีโหดอยู่แล้วนะ combo ได้หลายแบบในประเทศแทบทำอะไรมันไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีทั้งขี่ฟองแล้วก็มีทั้งย้ายช็อตไฟฟ้านะครับ โจมตีรัวๆนะใส่ดูดบัตรเชิญหรือใส่ขังไปก็ได้นะครับถ้าเล่นขังเนี่ยโอกาสที่มันจะขังเขาได้ก็มีเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีทั้งอุปกรณ์ช็อตไฟฟ้าแล้วก็ย้ายฟองใช่ไหม ก็น่าจะ combo ขังได้หลายแบบนะครับได้หลายครั้งจะเล่นขังขโมยก็เล่นได้นะครับหรือจะเล่นดูดเชิญก็เล่นได้เหมือนกันนะอยู่ที่การออกแบบนะครับแต่หลักๆเนี่ยให้ระวังตัวประเภทที่กลางพื้นที่ในแถวได้นะครับเช่นบอสซัมหรือซิลิอูสนะครับที่พื้นที่มันอันตรายแล้วสรุปมันเก่งไหมนะครับในความคิดของผมนะผมว่ามันก็เป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งเลยนะครับคือผมชอบการโจมตีของมันอ่ะมันเป็น skill ใหม่นะครับ combo ได้ค่อนข้างดีและ skill ป้องกันมาก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับถ้าไปเติมสุดอ่ะมันมีจี้ลิงก์ของมันเหมือนจะ กันขโมย60เลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ มีบัตรเชิญมีเมืองผุดนะครับแล้วก็มี การขโมย bubble 60ก็ให้ skill ก็ให้มาดีหรือไม่ก็ไอจี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ดูจะเล่นกับตัวใหม่ได้นะครับมีผนึกเคลื่อนย้ายแล้วก็ขังคุกนะครับตัวใหม่อ่ะมันกลับมาลงบ้านบ่อยมากนะครับมีโอกาสผนึกขังคุกรัวๆเลยนะครับแต่อย่างว่าตัวนี้มันมีแค่2 skill นะครับไม่รู้ว่าจะมีเวอร์ชั่น3 skill มาหรือเปล่านะครับแต่โดยรวมเนี่ย skill ที่ให้มาถือว่าดีอยู่นะเปอร์เซ็นต์ skill ก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับค่อนข้างน้อยนะแต่ก็ใช้ได้อยู่ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับตัวใหม่ถามว่ามันโหดไหมมันก็โหดแหละนะครับทอยคน2ก็ตึงอยู่นะครับทอยคนแรกก็ผมว่า พอยืนได้นะครับมันมีการนักอัญเชิญ60นี่ใช่ไหมเวอร์ชันตำนาน นะครับแล้วก็มีการเอฟเฟกต์ การขโมยเนี่ยต้องซื้อเอานะครับจี้ลิงหรือไม่ก็ไปหาหมวก ไอหมวกกันขโมยใส่เอาพูดง่ายๆก็คือมันเหมาะสำหรับคนเงินเหลือแล้วกันนะครับถ้าตังคุณเหลือเนี่ยคุณมีงบในการเติมสุดให้มันนะครับอยากเล่น skill ใหม่ๆนะครับ combo แบบสนุกๆก็สามารถปิดตัวนี้มาเล่นได้นะมันไม่ใช่ตัวกากแต่อย่างใดนะผมว่ามันเก่งนะครับโจมตีโหดแต่ปัญหาของมันเนี่ยก็คือมันใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเติมเอา pure ๆเนี่ยมี 2,000 กว่าบาทนะครับเพราะคุณต้องเติมไอ้นี่สมมุติเติมแพ็คนี่ไปนะครับมันใช้การ์ดตำนาน3ใบใช่ไหมถ้ามี little นะครับก็ได้มาแล้วใบหนึ่งนะครับหมดไป 1,100 บาทนะครับก็ได้คอร์สอัญมณีแล้วก็ rune มานะครับแล้วก็การ์ดตำนานอีกหนึ่งเราก็ไปซื้อการ์ดตำนานเพิ่มอีก2ใบนะครับในร้านค้า ก็เพิ่มอีก349 2ครั้งนะครับก็ประมาณ700บาท700 บาทแล้วนะบวกกับไอ้ 1,100 เป็นเท่าไหร่ 1,800 นะครับคุณซื้อจี้ลิงก์ด้วยถ้าคุณชอบนะครับกันขโมย60อีก349นะครับก็บวกเป็นเท่าไหร่ 2,150 ประมาณนี้นะครับก็โอ้โหราคาแรงนะครับอันนี้ก็อยู่ที่งบเลยนะครับแต่ถ้ามีตัวโหดอยู่แล้วไม่ได้อยากเล่น skill ใหม่ก็ข้ามได้เลยนะครับไว้รอทำเลหลัง EVO มันมารอบหลังก็ได้นะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหาอีกไหมนะแต่ถ้าใครกลัวพลาดก็ทำไว้เลยก็ได้นะถ้างบไม่ใช่ปัญหานะตัวมันก็เล่นได้นะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะใครทำอีเวนต์บ้างก็ฝากพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้ใครทำเวนต์ก็โชคดีนะจ๊ะและเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย